โอ้ โอ้ย ตี 5แล้วเหรอเนี่ย เร็วจังเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็มาพบช่อง UB เช่นเคยและในวันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายชีวิตในตอนเช้าของครอบครัวเชลนะคะ ไป เริ่มกันเลย ตี 5แล้วไปปลุกมาตังกับเจอรี่ดีกว่า มาตังกับเจอรี่ตื่นหรือยังนะคนจะยังไม่ตื่นเลยมั้งเพราะไม่มีนาฬิกาปลุก แต่จะมีก็ได้ น่ะยังไม่ตื่นจริงๆด้วย ตี 5แล้วยังไม่ตื่นกันอีก มาตังเจอรี่ตื่น ฮะ อะไรอะ โอ๊ย ตี 5แล้วเหรอเนี่ย ทำไมตี 5มันไวขนาดนี้อ่ะใช่ไหมเจอรี่ นั่นสิพี่มาตังเอาล่ะไปอาบน้ำแต่งตัวกันได้แล้วไปทั้งสองคนนั่นแหละ ไปเลยไปอาบน้ำแต่งตัว เฮ้ยไวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออลืมถอดผ้าปิดตา โอ้ยไปอาบน้ำดีกว่าแต่ก็ขี้เกียจนะเนี่ย งั้นหนูอาบก่อนนะเพราะวันนั้นพี่มาตังอาบก่อนแล้ว ก็ได้งั้นพี่แปรงฟันรอ อาบน้ำเสร็จแล้ว เข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่าห้ามแบบมองนะ สะอาดแล้วมา วันนี้ สระผมด้วยดีกว่า หนีบหน้าม้าไปโรงเรียน เพื่อนๆก็ต้องแบบอิจฉาแน่ๆเลยนะ สวยขนาดนี้คนสวยอ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะเป่าผมกัน แห้งแล้ว หนูหวีก่อนนะเมื่อกี้พี่มาตังอ่ะเป่าผมอยู่หนูจะหวีหนูคิดอยากจะหวีก่อน ทำไมทำแบบเนี้ย แย่มากนะ ไปใส่เสื้อผ้ากันดีกว่านะพี่มาตัง เดี๋ยวพี่เอาไปใส่เครื่องซักเอง แล้วก็ใส่รองเท้า ต่อไปใส่อะไรดีนะวันนี้พี่ใส่อันนี้ละกัน งั้นหนูใส่อันนี้มองไม่เห็นเลยอ๋อมองเห็นแล้ว สวยมากเลยนะเนี่ยวันนี้ เสร็จแล้วลงไปข้างล่างกันเถอะเจอรี่ ไป ไปไป วันนี้ก็ 5:30แล้วแบบมั้งนะ กินข้าวเสร็จก็คงจะ6 โมง แล้วก็รอพี่บีมอีก เฮ้อ อ้าวตื่นกันแล้วเหรอคะคุณหนูเดี๋ยวดิฉันจะ ทำอาหารเช้าให้นะคะ โอ้โห นี่พี่บียังไม่ล้างจานอีกเหรอเนี่ย จานเมื่อวานยังมีเยอะเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงก็ไม่ใช่หน้าที่เราอยู่แล้วเราไม่ต้องบ่น โอ๊ยใส่ไม่ได้ วันนี้วันจันทร์ดื่มเป็นนมช็อกโกแลตนะคะ กินดีกว่า อร่อยจังเลย เอ้า6 โมงแล้วเหรอเนี่ย6 โมงไวจัง อ้าวตื่นแล้วเหรอสกาย สกายคนสวยของพี่ตื่นเร็วจังเลยมาเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดให้ ไปกินข้าวกัน ไหนดูสิสกาย พี่ชงนมให้พี่ ชงนมเป็นพี่เก่งแล้ว เฮ้ยอย่าหลับสิสกายไม่หลับนะไม่หลับ ไหนดูข่าววันนี้สิ โอ้โห วันนี้มีหนังเข้ามาใหม่ด้วยแหละ แต่ว่าพี่ไม่อยากดูหนังนั้นอ่ะ ช่างเถอะไม่เป็นไรไม่ต้องดูก็ได้ เด็กๆอาบน้ำกันเสร็จแล้วเราก็อาบน้ำบ้างดีกว่า
เดี๋ยวจะมี
ฮะ
จังหวะไป
ซักผ้าไม่ใส่น้ำยา
ใส่คอ
สองคนนี้
ตัวเองไม่ได้จำนี่ก็ตรวจตัวเองไม่ได้เจอไอ้แต่ลงไปตรวจ ยารู้จำเดี๋ยวอย่างมันนะ ไม่ได้ใส่คอแค่เอง โอ้ยชอบถูกข้าวตาไม่โตด้วยแต่ตาป่าบ้านนี่นักอยู่นี่
ได้ค่ะ
ปากเจอหมูจะพูดไม่ได้นี่
วันนี้ สระผมดีกว่าลอนผมไป
ที่ว่าไม่มีก็เยอะมากเลยหลงกันไม่โตยก
ต้องไปบ่นสองคนนั้นแล้วทำไมซักผ้าไม่ใส่น้ำยาแล้วมันจะหอมไหมเนี่ย ต่อไปก็ม้วนผมหน่อย เรียบร้อยทีนี้ก็สวยและไปใส่เสื้อผ้า วันนี้ใส่ชุดนี้ดีกว่า ว้าวชุดนี้น่ารักจังเลย ใส่ไปรองเท้าแบบนี้ สวย
ตัวนี้มันแก้ไม่จะได้ตัวนี้เดี๋ยว ให้เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว เนี่ยตัวนี้มันแก้ไม่ตัวนี้มันได้เกิน ลอง หนักเลยล่ะลอง
ใส่ไม่ได้ โอเค วันนี้ใส่หมวกอะไรดี ใส่เป็นอันนี้แล้วกันน่ารักก้า เสร็จละ ไปห่อข้าวให้มาตังกับเจอรี่ก่อน เห็นบอกว่าเบื่อข้าวที่โรงเรียน
แต่ฉันมีที่รู้อยู่ที่งงเอา ที่หมอนะ มันมีอยู่ที่หมอนั่นนะ ตัวใหญ่แต่ว่า
กินข้าวกันแล้วเหรอทั้งสองคนน่ะ ตั้งนานแล้ว งั้นวันนี้กินอะไรดีนะ งั้นวันนี้เอาเป็น ข้าวไข่ดาวดีกว่า กินมันข้าวไข่ดาวนะทั้งสองคน ข้าวไข่ดาว หนูทำอะไร ฮะทำข้าวไข่ดาวได้เป็นชูชิไข่หวานมาเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวพี่มานะทั้งสองคน อย่าลืมนะ อย่าลืมเข้ากล่องอุ้ย พี่ขอไปเก็บของข้างในก่อน เฮ้ยพี่บีมไปไหนเนี่ย ไม่รู้เลย ตู้เย็นก็ไม่ปิด อะไรก็ไม่ทำ นี่ ไม่เคยเตรียมน้ำไว้ให้เลย วันนี้ไม่มีน้ำนี่นาไม่เป็นไรให้ไปซื้อน้ำเอาที่โรงเรียนก็ได้ พี่มาแล้ว ไปโรงเรียนกัน เอาละค่ะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปอาจจะสั้นแล้วก็อาจจะไม่มีเนื้อหาอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าต่อจากนี้นะคะ เราก็จะเริ่มลงคลิปทุกๆวันแล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจค่ะว่าเราจะลงเวลาไหนบ้าง แต่เราอาจจะลงทุกวันเลยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี วันนี้ก็อาจจะมีคลิปมาแค่นี้นะคะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และขอนะทุกคน ถ้าทุกคนดูคลิปแล้วเนี่ยช่วยกดติดตามให้ด้วยได้ไหม อันนี้คือไม่บังคับนะอันนี้แค่ขอนะคะ เอาละค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ หรือว่าก็กลับมาดูคลิปเราบ่อยๆนะคะ เราจะลงคลิปทุกวันเลย เราไม่หายไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บ มั่ว มั่วมั่ว <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปจริงๆแล้ว